สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Plan ยังนะครับ ช่องที่จะทำให้ชีวิตการเงินของคุณไม่พัง เพราะผมจะพาคุณ plan ไปเองนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเหรียญเดิมนะครับ LUNC นะฮะ ก็วันนี้บวกอยู่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่างดงามนะ วันนี้ภาพรวมตลาดก็บวกบวกฟินฟินกันนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะ เป็นตัวที่ผมเล็งๆไว้นะ เออ แล้วก็เริ่มขยับแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกราฟกันด้วยในส่วนของ Matic นะครับก่อนอื่นต้องขออภัยทุกท่านก่อนนะครับ เมื่อวานมีการหยุดไปหนึ่งวันนะฮะ ก็ลาป่วยไปนะครับ จริงๆไม่ได้ป่วยอะไรมากนะฮะ แค่เจ็บคอเสียงไม่มีนะ ตอนนี้ก็เสียงยังไม่ค่อยกลับเข้าที่เดิมนะฮะ อ่า เนื่องจากผมทำไอตัวหลักสูตรนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับการเทรดหุ้นเนาะ เอ้ยขอโทษ เทรดคริปโต แล้วก็ไปใช้ในหุ้นได้ด้วยนะครับ จริงๆมันก็เอาทฤษฎีไปจากหุ้นแล้วก็มาประยุกต์กับคริปโตนะ แต่ด้วยความที่ช่องเราสมาชิกส่วนใหญ่จะเล่นคริปโตกันเนาะนะครับ ก็เอามาสอนในเชิงเล่นเทรดคริปโตว่างั้นเถอะนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็ตั้งใจเรียนกันอย่างเต็มที่นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ติดต่อติดต่อแอดมินนะครับ ในลิงก์ด้านล่างนะครับ นะ ก็ได้เป็นราคาพิเศษสำหรับช่องเราแล้วกันนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ feedback ที่คุยกันก็ เออ เขาบอกว่าได้ mindset อะไรขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะรวบรวม feedback กับจากเพื่อนๆของเรามาให้ดูแล้วกันนะว่าเขาได้อะไรกันบ้างนะครับ เผื่อใครที่สนใจอยากเรียนเรื่องกราฟเรื่องอะไรนะครับ ก็แนะนำเลยนะ แนะนำเลยนะครับ ก็ให้แบบเต็มที่เลยให้จากประสบการณ์เนี่ย ถ้าเรียนจบปุ๊บดูได้เหมือนผมเลย <laughs> นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ มาดูกันนะครับ ภาพรวมนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Dogecoin ติดลบรุนแรงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ แต่ก็ยังไม่ร่วงลงมานะครับ ตัวของ Market Cap เนาะ วันนี้ Polygon ก็อ่ะบวกสวยๆนะครับ Shiba Inu อยู่ที่เดิมเนาะนะครับ แล้วก็ตัวของเราล่ะ อ่ะร่วงมาหนึ่งนะ อ่ะเมื่อวานอยู่ สามสิบหก เนาะ วันนี้ สามสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวาน เมื่อวันก่อนตินะ <laughs> เมื่อวานไม่ได้ทำนะฮะ อ่ะแต่วันนี้ก็บวกบวกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะ อ่ะทีนี้มาดูตัว Penguin นะครับ LUNC Penguin นะฮะ ก็เอ่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนาะนะครับ ตัว staking ratio ก็อยู่ประมาณนี้ วันก่อนก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์จุดเจ็ด กว่าๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัว validator node นะครับ ที่ที่ staking เนาะ ตอนนี้อยู่เท่านี้เนาะนะฮะ เก้าพันหก เออ ใช่ไหม เก้าพันหก ไม่ใช่สิ เก้าพัน เก้าพัน ล้าน เออ เก้าพัน ล้าน LUNC นะครับ ก็มีการ staking เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเนาะ นี่มีข่าวคราวนิดหน่อยครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะ ก็มีอันนี้นะครับ ก็จะดูเกาๆนิดนึง เหมือนเป็นการเขียนโค้ดใช่ป่ะ <laughs> นะครับ coin name ชื่ออะไร LUNC นะ <laughs> Bull Run Start True นะก็คือแบบจะจะวิ่งแบบอะไรอะไรกระทิงไหมอย่างเงี้ย <laughs> True คือใช่ แล้วก็อะไรแหละ Jan สองศูนย์สองสาม คือปีหน้าใช่ไหม price อ่าเท่ากับเท่าไหร่ <laughs> หนึ่งดอลลาร์อุ้ยสาธุเลยนะฮะเออถ้าได้ตอนนี้นะนะ <laughs> มีแก๊งแก๊งในกลุ่มไลน์คุยกันจะเริ่มจัดปาร์ตี้แล้วนะครับ <laughs> นะครับ ไอ บี ซี Open อ่ะอันนี้น่าน่าจะมีเค้าโครงเป็นเรื่องจริงอยู่นะนะครับ ก็หนึ่ง December นะครับหนึ่ง December หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะยังไม่เห็นประกาศหรือเปล่าเห็นแต่เห็นแวบๆว่าจะเป็นธันวาหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างล่างมีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะอันนี้เป็น Exodus เออนะครับ อันนี้เห็นมีประกาศออกมาก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะ ก็เข้าไปดูมันเหมือนเป็นศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์กระจายสินค้า เอ็น เอฟ ที หรือเปล่า <laughs> นะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะเออนะครับ ก็เหมือน Marketplace นั่นเองนะฮะใช่ไหมเออน่าจะใช่นะ Marketplace ขาย เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็เขามา support นี่เลยนะครับ LUNC ของเรานะฮะโลโก้นี้เนี่ยโลโก้นี้เนี่ยนะเราก็เห็นอยู่แวบๆกันใช่ป่ะน่าจะเป็น node ของเราถูกไหมนะครับอ่ะโอเคนะก็น่าจะมีเริ่มการใช้งานเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ติดตามมานะเท่าเท่าที่ติดตามมาแล้วก็ผมทำช่องได้เดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เห็นความเคลื่อนไหวการโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะเลย ล่าสุดก็ลอตเตอรี่ใช่ป่ะก่อนหน้านี้ก็อะไรอ่ะโอ้มีเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมใหม่เนี่ยนะฮะทีม ที อาร์ เนี่ยนะครับ ก็มีการคุยกันหลาย ๆ เรื่องเลยนะ แผนนู้นแผนนี้มีจะเอาเงินอะไรมาใช้เนี่ยนะฮะเออก็น่าสนใจมากๆนะครับนะแต่มันก็ต้องค่อยๆทำไปนะเหมือนภาพนี้นะเวลาการปลูกต้นไม้มันไม่ได้โตในวันเดียวถ้าโตแบบต้นใหญ่ๆอะเนาะนะครับก็ค่อยๆค่อยๆหยอดปุ๋ยค่อยๆรดน้ำไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงขอแค่อย่ายอมแพ้แค่นั้นเองเออนะครับอ่ะอันนี้คุณเวกันเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวันนี้ข่าวก็น่าจะเป็นไม่น่ามีอะไรมากมีแค่นี้แหละนะครับแล้วก็อ่า Terra Classic นะครับ วี ยี่สิบสาม อัปเกรดก็นี่ประมาณ คิว สี่ ปีนี้นั่นเองนะฮะก็ถ้าปี คิว สี่ ปีนี้ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าเนี่ยแหละนะฮะเออมีเขียนไหมไม่รู้จะแย่ตรงที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนเนี่ยแหละ <laughs> อ่าเนี่ย reopen นะครับ community communication ประมาณ คิว สี่ เออซึ่งไม่แน่ใจวันนะ คิว สี่ ก็ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้านะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูหรืออะไรไงก็ไปกดลิงก์ดูได้นะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะมาดูกราฟกันนะครับมาดูกราฟกันนะวันนี้เปิด ยู พี เอ ค้างไว้วันก่อนผมทำคลิปนะฮะแล้วก็มีแถมเรื่องหุ้นเข้าไปด้วยนะครับอ่าใครสาวก หุ้นนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ ขุดเหรียญนะขุดเหรียญ <laughs> วันนั้นดูตัวนี้ไว้นะครับก็โดยส่วนตัวก็มีจับจองไว้บ้างนะครับก็ time frame week นะฮะตัดแล้วนะครับตัดแล้วก็ดูทรงสวยงามนะสวยงามนะก็มันดูชื้นใจชื้นมากขึ้นอ่ะดูดิ <laughs> เอ็ม เอ ซี ดี มันแบบตัวเส้นสีน้ำเงินมันยกขึ้นเรื่อยๆนะยกขึ้นเรื่อยๆแต่ราคามันยังลงอยู่เนี่ยแล้วมันเกิดตัดขึ้นแบบนี้นะครับก็มีวี่แววนะมีวี่แววว่าจะเดินทางได้นะครับอันนี้ออกแอบดูให้ก่อนนะแอบดูให้ให้ให้ไปดูตัวอื่นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ time frame day นะครับเนี่ยมันยกตัวชัดเจนนะครับนะ เอ็ม เอ ซี ดี ยกตัวชัดเจน อาร์ เอส ไอ ยกตัวชัดเจนแต่ราคายังไม่ไปนะครับนะก็ไม่แน่ใจว่ากำลังเตรียมเข้าจุดสตาร์ทหรือเปล่านะฮะอาจจะต้องรอดูนะอาจจะต้องรอดูนะครับมาดู LUNC ของเราดีกว่านะ LUNC ของเรามีลุ้นวันนี้นะครับมีลุ้นตรงไหนอ่าลุ้นให้มัน เอ็ม เอ ซี ดี ตัดศูนย์เอ้ยขอโทษตัด cross up อีกหนึ่งรอบตอนนี้มันเริ่มโค้งขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ย มันเริ่มยกตัวขึ้นนะครับเริ่มโค้งขึ้นนะขอให้ตัดแบบตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะอันนี้มันเหมือนมันลงขึ้นหลอกลงนะแล้วก็ถ้าขึ้นได้นะครับแหมงดงามเลยแหละนะครับนะเผลอๆจะเป็นช็อตสุดท้ายที่มันลงหลอกแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ดูดูทรงกราฟเนี่ยมัน อ่ะให้ดูอีกรอบเนี่ยทรงกราฟมันก็ยังตรงเนี้ยที่มันลงมาเนี่ยมันก็ยังไม่ต่ำเท่าตรงนี้ไงนะครับแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะวงลง volume ยังเข้าอยู่นะครับนะอาจจะต้องรอดูสักคืนนี้นะน่าจะสักวันจันทร์น่าจะได้เห็นนะว่ามันจะเป็นทิศทางแบบไหนนะครับตอนนี้ดูแล้ว มันเริ่มขึ้นไงมันเริ่มขึ้นนะครับลองดูจากกราฟเนี่ยนะฮะ เนี่ยมันเริ่มไต่ขึ้นนะจากวันที่มันลงกระชากลงไปเนี่ยนะฮะ มันมีช็อตกระชากแรงๆก่อนหน้านี้ไหมเออแล้วอยู่ดีมันก็ขึ้นมันก็ต้องรอดูข่าวเนาะนะครับ อ่าในกลุ่มไลน์ <laughs> ในกลุ่มไลน์เรานี่คือแบบ ดูกัน time frame เล็กๆเลยนะฮะเออก็เพิ่มความสนุกสนานนะครับ <laughs> แต่ใครที่เครียดก็อย่าไปดูมันนะฮะพยายามดู time frame ใหญ่ๆไว้สบายใจกว่า <laughs> นะครับแต่ถ้าดูแบบ time frame เล็กๆเนี่ยมันจะเออมันก็สนุกดีเออมันสนุกดีมันดูแท่งแล้วมันแท่งยาวไงนะก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะบอกว่าไม่ต้องส่งมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับก็ดูกันไปเลยเต็มที่นะครับก็เป็นการสร้างสีสันไปนะฮะอย่าให้กลุ่มมันเงียบแค่นั้นเองนะฮะก็ใครที่เข้าไปแล้วก็คุยกันได้นะนะครับคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับอ่ามาดู USTC นะ USTC มีวี่แววยังไง ดูเทรนยังลงอยู่นะครับเนี่ยโดยเฉพาะมันตัดศูนย์ลงเนี่ยนะครับตัดศูนย์ลงเนี่ยนะน่ากลัวนะน่ากลัวนะ USTC นะครับ นะอาจจะต้องรอดูสักนิดนะรอดูสักนิดนะครับ อ่ะนะครับ อาร์ ดี ซี นะครับ ดี ซี นะ ดี ซี โอ้โห dot คออะไร dot chain ใช่ไหม ตัดแบบนี้นะครับนะตัดแบบนี้อารมณ์เหมือนตรงนี้ <laughs> อารมณ์เหมือนตรงนี้เลยอารมณ์เหมือนตรงนี้ของ LUNC เลยนะครับนะตัดแบบนี้นะครับก็พิจารณาเอานะนะครับพิจารณาเอานะครับระมัดระวังกันด้วยใครที่จะเข้าถือ ดี ซี นะครับอ่าถ้าเห็นแบบนี้นะเห็นแบบนี้ใครติดดอยติดอะไรอยู่ผม แนะนำว่านะครับถอยหลังก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ ถ้าจะเข้าใหม่เนี่ย อาจจะต้องรอดูอีกสักนิดนึงนะครับแต่ใครที่ยังไม่มีของนะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะนะครับรอนะอย่าเพิ่งซื้อนะครับอย่าเพิ่งซื้อนะรอให้มันแบบลงตัดลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยตัดลงมาอย่างเงี้ยเออเราให้มันตัดขึ้น นะแล้วก็ไม่รู้มันจะวิ่งยังไงไงมันอาจจะลงมาแบบนี้หรือเปล่าแล้วค่อยขึ้นก่อนค่อยซื้อนะให้มันกระดกหัวให้มันชัดๆเจนก่อนแล้วค่อยซื้อโอเคไหมนะแบบนี้ถ้าทรงมาแบบนี้ยังนะไม่แนะนำนะครับยังไม่แนะนำให้ซื้อนะอาจจะเฝ้าระวังเตรียมกระสุนไว้นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะแต่มันก็เออมันก็ได้ไอตัว อาร์ เอส ไอ มันร่วงลงมาอยู่ตรงกลางมันไม่ได้บอกว่ามันลงสุดแล้วหรือยังไง <laughs> เผลอเริ่มลงก่อนเริ่มลงด้วยเลยเลยเลยได้ซ้ำเนี่ยนะฮะอ่ะถ้ามีสิทธิ์จะเข้าโซนนะก็มองว่าถ้ามันย่อรอบนี้แล้วไปแล้วมันจะขึ้นต่อเนี่ยนะครับน่าจะรอเก็บแถวนี้ยังยังได้เลยนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสอง นะครับ นะเนี่ยก็ประมาณเส้นแดงตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ ดี ซี นะมาดู Dogecoin นี่อ่ามันสัมพันธ์กันไหมนะเออ ดี ซี วันที่ขึ้นขึ้นที่มันตัดเดี๋ยวนะ อันนี้ ดี ซี วันที่ตัดศูนย์ วันที่มันเริ่มขึ้นมาจริงๆคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับ อ่าส่วน Dogecoin ถ้าเริ่มขึ้นจริงๆวันที่ยี่สิบห้าตุลา อ่ะทีนี้ ดี ซี เริ่มลงเนี่ยเริ่มลงเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดตุลา ส่วน Dogecoin เริ่มลงวันที่สองเออมันห่างกันสามวันอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างมันมันสัมพันธ์กันไหมนะผมผมพยายามจะเชื่อมโยงไอ้สองตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่มันอยู่ในเชนเดียวกันป่ะเออนะเดานะอันนี้เดานะลองพยายามหาทฤษฎีให้มันแบบ เออให้มันแบบมันเชื่อมกันก็เออเริ่มเห็นนะแบบที่บอกครับอาจจะต้องรออีกสักเดือนนึงให้เห็นความสัมพันธ์ของสองตัวนี้มันวิ่งยังไงหรือเปล่านะ อ่ะนะครับ อ่ะ dot Dogecoin นะ Dogecoin อ่ามี มีมีแนวโน้มอาจจะย่อลุ้นให้อยู่แถวนี้นะเนี่ยแถวประมาณ อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะครับนะขอแค่สุดแค่นี้เพราะมันจะเดี๋ยวมันตัดเส้นห้าสิบลงยังสิถ้าห้าสิบอยู่นี่อันนี้เส้นเท่าไหร่เส้นสิบวันนะเอออาจจะลงได้อีกเยอะเลยแหละนะฮะอ่ะไม่แน่นี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับก็รอทางอยู่ดีอีลอนมัสก์ ทวิตอะไรขึ้นมาอาจจะบินเลยก็ได้ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่นอนนะ แต่เขาเพิ่งเข้าไปนะ เขาเพิ่งเข้าไปนะ อ่ะโอเคนะครับชิบะอินุนะครับชิบะอินุวันนี้ทำฟอร์มดีนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะบวกนะตอนนี้มีขึ้นไปตอนนี้ตรงนี้หน่อยนึงนะฮะอ่ะแต่ดูทรงตอนนี้ก็ทำตัวเป็น sideway ออกข้างนะแบบเนี้ยนะครับ อ่าเป็น sideway ออกข้างแบบนี้นะบนล่างนะฮะก็เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ แต่เทรนด์มันยังไม่เสียทรงนะเทรนด์ยังขึ้นอยู่นะครับ ยังไงก็ขึ้นนะแบบนี้นะอ่ะเช่นนี้ชิบะอินุนะครับ มันอาจจะมีเนี่ยมี อาร์ เอส ไอ ย่อลงมานะ ย่อลงมาเนี่ยแต่ราคาไม่ลงเนี่ยนะครับ แสดงว่ามันน่าจะพักฐานแค่นี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมีสิทธิ์กระโดดต่อได้เลยนะครับชิบะอินุอาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับ แต่ลุ้นแบบ happy นะแบบนี้นะลุ้นแบบไม่เครียดลุ้นลุ้นเพราะมันทำท่าจะขึ้นนะฮะนะมันทำท่าจะขึ้นนะครับ Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ทรงเดียวกันกับชิบะอินุเลยสองหมาเนี่ยนะฮะอ่าก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเช่นเดียวกันนะ แต่ Baby Doge เนี่ยมันมันดู อาร์ เอส ไอ ไม่ได้นะ ดูแค่นี้มันก็เลยแบบเออมันแอบเดาๆนิดนึงอ่ะ <laughs> นะครับอ่ะไม่เป็นไรเดาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูลองดูนะครับ มีสิทธิ์จะขึ้นต่อนะครับ XEC นะ XEC วันนี้ทำฟอร์มสวยเช่นกันนะครับ สวยเช่นกันเนาะอ่ะไม่แน่ใจมีใครเก็บของแล้วหรือยังนะฮะ ก็รอลุ้นตัดศูนย์นะครับ ตัดศูนย์มีสิทธิ์เดินทางยาวเลยเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อ่ะโอเคนะครับ XEC ก็แต่เทรนด์มันยังไม่ เอาจริงๆ คือมันยังลงอยู่แหละนะครับ มันยังลงต่อนะฮะแต่ไม่แต่ในตอนนี้สัญญาณมันเริ่มขัดขัดขึ้นนะ ก็อาจจะต้อง safe play safe นิดนึงนะ play safe นิดนึงอาจจะเข้าสักครึ่งไม้เก็บของถูกก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะ เข้าอีกไม้หนึ่งให้มันหลุด break break trend ขาลงไปสักนิดนึงนะครับนะหรือใครเอาชัวร์ๆเลยนี่รอเส้นน้ำเงินก่อนก็ได้นะครับ แต่พอเห็นแบบนี้แบบโอ้โหมันเสียโอกาสไปตั้งเยอะใช่ไหมเออเนี่ยจากสามณปัจจุบันเท่าไหร่สามสามพันแปดขึ้นไปห้าพันหกอ่ะเออมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ไหม เนี่ย นี่เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะมันก็แอบเสียโอกาสใช่ป่ะก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะลองพิจารณาดูดีๆนะ พิจารณาดูดีๆนะครับ ใครที่เริ่มรู้และหลักการเทรดการอะไรก็อาจจะต้องแบ่งไม้เข้าทยอยไม้เข้าดูกราฟเป็นก็จะอาจจะค่อยๆนะ ค่อยๆนะ Money Management เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อ่า วันนี้ บี เอ็น บี ก็ทำตัวสวยนะเห็นไหมเออวันก่อนมีคนที่เขาถามมาในช่องของเราเนี่ยนะฮะจำชื่อไม่ได้แล้วนะก็บอกว่าให้ดู บี เอ็น บี หน่อยนะครับ มาจริงเห็นไหมมาดีเลยแหละนะครับ แต่เริ่มอันตรายแล้วนะ <laughs> นะครับ ใครที่จะเข้าอาจจะ ถ้ามันจะขึ้นมันก็ขึ้นนะนะ บี เอ็น บี นะครับนะแต่ตอนนี้มันเบรกหัวเบรกยอดนี้ไปแล้วนะ ผมถือว่าสวยนะครับแบบเนี้ย เนี่ย เบรกยอดนี้ไปแล้วเนี่ยราคานะตอนนี้วันนี้เลยนะครับนะก็ อ่ะเดี๋ยวตีเส้นสีน้ำเงินให้ เนี่ยยอดเนี้ยนะครับก็ถ้าวันนี้ปิดยืนแบบนี้ได้นะครับมีไปต่อยอดใหม่เลยนะครับนะ ยอดใหม่คือยอดไหนยอดนี้นี่ นี่สี่ร้อยหกสิบนะครับสี่ร้อยหกสิบ เอ่อถ้ากลัวกาวไปก็เอาอันนี้หน่อย <laughs> แต่ยอดมันมาได้จริงอันนั้นอะ เห็นนะ เนี่ยแนวมันได้เลยตรงนี้แหละนะครับ อ่ะลองวัดวัดวัดฟิโบดูก็ได้ว่ามันจะสามารถวิ่งถึงไหม เอา คือผิดเครื่องมือ โอ้โหเนี่ยวัดฟิโบวิ่งได้ยันนู้น นี่แปดเก้าร้อยนู่นถ้าถ้าขึ้นเวฟเนี้ยนะฮะ แต่เอาชัวร์ๆถึงน่าจะมีเนี่ยห้าร้อยน่าจะได้เห็นนะครับหน้าห้าร้อยน่าจะได้เห็นแนวเนี้ยนะ เออ ก็รอดูนะครับรอดูนะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเร็ววันนี้นะครับ ก็ให้เวลาเขาเดินทางสักนิดนึงนะสักนิดนึงแต่ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ มันเริ่มสูงแล้วนะครับอาจจะมีการย่อย่อแต่ราคาไม่ลงก็เป็นได้นะอาจจะมีพวก ที่เขาขายทำกำไรกันนะแล้วก็มีคนรับขึ้นต่อเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องรอเฝ้าระวังนะสำหรับ บี เอ็น บี นะ บี เอ็น บี นะดูดีดูดีดูดีเลยแหละนะครับอ่ะ เมื่อกี้ติดมาติกเนาะมาติก อยู่ไหนก่อนมาติก อ๋อนี่มาติกนะครับวันนี้ฟอร์มดีมากนะครับนี่แท่งสวย break high เหมือนกันนะครับ เออมีแต่ถูช่วงนี้มีแต่ตัว break high อ่ะเบรกแบบนี้นะครับรอดูรอดูนะครับรอดูอย่าให้ <laughs> ยืนให้ได้นะครับยืนได้นี่ ยาวนะครับยืนได้นี่ยาว นี่ยืนได้ นะอันนี้มันเบรกนี่เป็นทำการยกยก low ยก high แล้วนะครับนะก็ถ้าตามทฤษฎี Dow Theory นะครับ คือจุดเข้านี่แหละนะมันคือจุดที่ควรจะซื้อนะครับเพราะมัน break high แล้วนะ ก็ถ้าเอาจริงๆยอดต่อไปคือราคาแถวนี้นะครับนะราคาประมาณ นะยอดต่อไปนะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับนะตั้งเป็นเป้าแรกก่อนก็ได้นะครับ นะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับมาติกก็ดูดีนะตัวนี้พื้นฐานใช้ได้เลยนะครับมาเห็นจับมือกับหลายๆเจ้ายักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับเบนซ์นะ มีอะไรอีกเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนไปใช้พัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลลูกค้านะดิสนีย์อย่างนี้นะครับสตาร์บัคโอ้โหแต่ละเจ้าไม่ธรรมดานะครับนะไม่ธรรมดานะอ่ะอาจจะต้องติดตามนะติดตามนะถ้าใครแบบถือยาวเข้าเลยก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับนะแล้วก็อนาคตสวยแน่นอนตัวนี้ผมผมเดาล้วนๆเลยนะเพราะว่าดูจากการที่ เขาเรียกอะไรบริษัทแต่ละบริษัทบนโลกแห่งความจริงเนี่ยนะ <laughs> มาซื้อมาร่วมกับเชนเนี้ยนะฮะแล้วก็เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนไปใช้พัฒนานะในในองค์กรของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็มันเป็นองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไงนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงก็เขาไว้วางใจแบบนี้นะครับก็แสดงว่าต้องมีอะไรแหละนะฮะอ่ะก็อันนี้ไม่ได้เชียร์เพื่อจะให้ซื้อหรืออะไรนะอาจจะต้องลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนะครับผมเล่าแค่นี้ก็มันมันก็ยังไม่ใช่ข้อมูลที่แบบว่ามา support ให้ราคามันจะขึ้นได้จริงๆไม่ใช่นะฮะนะอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองนะนะครับอย่าเชื่อผมมากนะฮะอันนี้ผมก็พูดตามตามกราฟนะแล้วก็ตามข่าวที่ฟังฟังมาเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะครับอ่ะแต่ดูทรงกราฟไปได้อีกนะครับทรงกราฟไปได้อีกเยอะนะครับ ยิ่งภาพใหญ่ไปไกลนะบอกเลยไปไกลนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้น่าจะประมาณนี้อ่ะมาดูพี่ใหญ่บิตคอยน์ปิดท้ายกันแล้วกันนะมีใครขอเหรียญอะไรไว้ไหมนะ <laughs> เออไม่น่ามีนะวันนี้นะครับอ่ะมาดูพี่ใหญ่บิตคอยน์นะพี่ใหญ่บิตคอยน์นะครับอ่าวันนี้มาสวยเลยเออแท่งเขียวๆเนี่ยแท่งเขียวๆเนี่ยเออไม่ธรรมดาครับเมื่อวานก่อนยังลุ้นนะยังลุ้นนะ <laughs> ลุ้นว่ามันจะลงเออมันเริ่มหักหัวขึ้นต่อนะครับแบบนี้นะก็มายืนเหนือเส้นสีเหลืองเขาเรียกแนวแนวตอนแรกมันเป็นแนวรับอยู่นะ <laughs> ตอนนี้เป็นแนวต้านแล้วดูได้ยืนได้ไหมวันนี้นะครับนะยืนได้ก็งดงามนะงดงามนะครับตอนนี้เครื่องมือขึ้นหมดทุกตัวนะครับนะขึ้นหมดทุกตัวเลยนะไม่ตัดขึ้นกันหมดเลยเป็นเทรนขาขึ้นแบบจริงๆจังๆเนาะแล้วก็ในระยะสั้นนี่เบรกแล้วนะครับนะในระยะสั้นคือตอนนี้ราคาน่าจะกลับมายืนได้อะนะครับถ้ายืนได้ก็ ไฮนี้นะไฮนี้คือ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 ไฮเดิมเนี่ยเบรกมาแล้วนะเบรกมาแล้วนะแล้วก็ยอดต่อไปที่จะต้องขึ้นไปทำให้ได้คือนี่ครับประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับอันนี้คือแนวต้านต่อไปนะแนวต้านต่อไปยืนได้นี่น่าจะกลับตัวแบบจริงๆจังๆแล้วมั้งนะนะเดี๋ยวนะถ้าจะเอากลับตัวจริงๆจังนี่อันนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน นะก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับตอนนี้ข่าวเอ่อเฟดนะเฟดก็ประกาศดอกเบี้ยมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเออนะก็ราคามันก็เลยไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงอะไรรุนแรงนะฮะมันก็คนเขารู้หมดแล้วแหละนะเขารับได้แล้วกับไอ้ไอ้อัตรา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยนะครับนะแต่ดูอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะอาจจะต้องรอดูสักนิดนะครับรอดูสักนิดนะเพราะว่าเอาจริงๆนะอยากลุ้นให้มันสวยๆเลยเนี่ย <laughs> อยากให้ไอ้ตัวนี้มันลงอีกนะ ไอ้ตัวดอลลาร์เนี่ยนะให้มันลงอีกนะครับนะ ถ้าถ้าดอลลาร์ลงบิตคอยน์มันจะขึ้นไงนะก็ในวันนี้สัมพันธ์กันชัดเจนมากนะวันนี้เนี่ยลงแดงนะครับแล้วก็บิตคอยน์ขึ้นนะครับบิตคอยน์ขึ้นนะ อ่ะก็รอลุ้นให้จบวันนะครับวันนี้ผมมาเร็วนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ได้อาจจะต้องลุ้นกันยาวๆหน่อยนะหลังจากดูคลิปแล้วนะก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้นะก็พยายามติดตามกันเรื่อยๆนะดูกราฟกันเรื่อยๆนะครับใครที่เดี๋ยวผมก็ดูของผมเรื่อยๆตลอดเวลาแหละนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนก่อนนอนก็ดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตไงผมส่งเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ แล้วกันนะครับตอนนี้ ไลน์ Open Chat ยังว่างอยู่นะครับนะยังว่างอยู่อีกโอ้โหอีกเยอะเลยนะครับ <laughs> มันรับได้ ห้าพัน ตอนนี้อยู่กัน สองสามร้อย นะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเข้ามานั่งคุยกันนะครับ อ่ะโอเควันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะฮะช่องของเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะมีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ